สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับ นี่ครับ เอาจ้าวหนึ่งมาไถนะครับ แต่เอาอีกจ้าวหนึ่งมาปั่นนะครับ นี่ก็ทีมงานผมนะครับ ตอนมาไถนะครับ เอา 50 มานะครับ แล้วทำไมนะครับ นี่ก็ แล้วทำไมนะครับ ถึงเปลี่ยนเจ้านะครับ เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็มีนะครับ มี 50 นะครับ ตอนไถก็เอาญาติพี่น้องมานะครับ เนื้อที่ก็ประมาณ 4 ไร่นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ อยากรู้ไหมทำไมเขาถึงไม่มาปั่นนะครับ นี่ปัญหาที่จะต้องได้เจอนะครับ ดูครับ ดู นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ ดู ทำไมคนที่ไถไม่มาปั่นนะครับ ก็ดูเอาครับนี่ นี่ครับ สุดแล้วครับ อวยรถก็ไม่ได้นะครับ สุดแล้วนะครับ ก็ดูเอาครับ ทำไมถึงคนที่ไถไม่มาปั่นนะครับ ไอ้นี่ครับ เสี่ยหนิงโวยวายครับ ไม่ได้โวยวายเพราะอะไรนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ ดูนะครับ เลี้ยวรถไม่ได้นะครับ โวยวายครับ เสี่ยหนิงครับ โวยวายนะครับ อย่าโวยวาย นี่อาชีพรถไถที่จะต้องได้เจอนะครับ ปัญหานะครับ นี่แหละครับ ดูครับ ประมาณ 5 เมตรนะครับ 5-6 เมตรนะครับ ดูครับว่ากี่รอบนะครับ สองรอบครับ นี่ ดูดิครับ สองรอบครับ ก็คิดเอาครับว่ากี่เมตรนะครับ นี่ครับ ทำไมคนที่ไถไม่มานะครับ นี่ครับ ได้ไม่มีน้ำด้วยครับ จะดำนะครับ นี่ก็มันก็เกินไปนะครับ ไฮ่นาไฮ่ใหญ่ๆ นะครับ เขาไปกินหมดแล้วนะครับ ดูนะครับว่าสองรอบเสร็จไหมครับ นี่ ดูนะครับ <laughs> โอ้โห ขี้เกียจอวยนะครับ นี่ ดู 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 เพราะว่าทำไมถึงมาเลี้ยวอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรอยนะครับ นี่ ทำอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ ก็ดูนะครับ สองรอบนะครับ นี่ ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับ เรื่องจริงครับ นี่ก็ดูเอาครับ ก็จะให้ดูกับยันม่านะครับ ให้ดูคูโบต้าก่อนนะครับ นี่เจ้าพากันกลัวนะครับ นี่สองคันนี้ กลัวว่าจะติดหล่มนะครับ ได้แวะเอาโซ่นะครับ ที่บ้านผมนะครับ มาติดรถมาด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นคาถานะครับ เอาโซ่มาด้วยนะครับ กันรถติดหล่มนะครับ นี่ก็ดูเอาครับ นี่ เสร็จครับ รอบเดียวนะครับ เสี่ยเหน่งครับ รอบเดียวครับ ไม่มีน้ำด้วยนะครับ นี่ นี่ ถ้ามีน้ำนะครับ รอบเดียวก็ละเอียดแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เกียร์ 2 นะครับ มีลูกปลาด้วยนะครับ นี่ก็เกียร์ 2 ครับ ดูครับ นี่ รอบเดียวนี่ก็ไม่ไหวครับ เหนียวจัดครับ เกียร์ 1 แล้วครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับ ไฮ่นาเล็กนะครับ นี่ก็ชวนผมมาด้วยครับ แต่ผมไม่มานะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนโรตารี่นะครับ นี่นาก็ประมาณ 4 ไร่นะครับ ดูนะครับ นี่ ทำไมยันม่ายังไม่เสร็จนะครับ แข้วนะครับ ใบโรตารี่นะครับ ใบโรตารี่ออกเกือบหมดแล้วนะครับ มันไม่ซื้อนะครับ ไม่ซื้อมาซ่อมแซมนะครับ นี่คันนี้นะครับ เห็นมีหญ้าไหมครับ ตรงนู้นนะครับ ก็เลยได้ปั่นสองรอบนะครับ นี่ ส่วนเสี่ยเน่งครับ นี่มาแล้วเกียร์ 2 ครับ ก็ดูเอานะครับ โอ้ โอ้ย หัวทางเข้ามูล ไม่สนครับ ไม่ใช่นาผมนะครับ แกบอกว่า <laughs> นี่ลุยครับ ลุยทุกงานนะครับ บ่นก็จริงนะครับ ทีมงานผมนะครับ แต่ลุยทุกงานนะครับ นี่ครับ ถ้ามีน้ำก็จะละเอียดอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เสี่ยต่อครับ เสี่ยต่อนะครับ เจอนาอย่างนี้ปั่นไม่เป็นครับ ไปไม่เป็นเลยนะครับ นี่ไม่รู้จะปั่นยังไงครับ ยิ่งเป็นรอยนะครับ ถ้านาที่ไม่มีน้ำนะครับ ปั่นสองรอบยิ่งเป็นรอยนะครับ ดูครับ นี่ คูโบต้านะครับ ดูนะครับ จะเสร็จไฮ่ 2 แล้วนะครับ แต่เจ้ายันม่ายังไม่เสร็จเลยนะครับ อย่าบ่น อย่าบ่น ลูกปืนยอยแตกแล้วครับ ยังไม่แตกนะครับ แต่ใกล้จะแตกแล้วนะครับ อุปสรรคอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ งานนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ยันม่าเกียร์ 2 ครับ นี่ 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 ดูครับ จะให้ดูนะครับ ดูไฮ่นาว่ามันเล็กจริงไหมครับ ดูนะครับ นี่ นี่ สุดแล้วครับ สุดแล้ว ดูครับ ดู นี่ สุดแล้ว ดูนะครับ สุดแล้วครับ นี่ ดูครับ ไม่ได้พูดเรื่อง ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับ นี่ หน้างานจริงก็ประมาณนี้นะครับ ถอยหลังเลย ถอยหลังเลย นี่ครับ ได้ทำอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ เล็กจริงนะครับ เล็กไม่พอนะครับ แถมยังสั้นอีกนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ ก็ดูเอาครับ ใครที่กำลังคิดนะครับ ที่อยากจะออกรถไถมารับจ้างนะครับ นี่ อุปสรรคที่จะต้องได้เจอนะครับ นี่ ก็เสร็จแล้วครับ ดูครับ ดูครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่คนไถไม่มานะครับ นี่แหละครับ สาเหตุนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ขึ้นเลยครับ นี่สาเหตุคนไถไม่มานะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สรุปแล้วก็ลุยทุกงานนะครับ ลุยทุกหน้างานนะครับ ลมไม่กลัวนะครับ ทีมงานผมนะครับ กลัวไม่จ่ายนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียง